ถ้าพร้อมนะอ่านับนะหนึ่งสองสามเริ่ม <laughs> เราไปคำเดียวเลย จะหมดแล้วข้าวหอมเร็วๆลูก <laughs> นั่งลงนั่งลง
ข้าวหอมพาชิล ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องน้องข้าวหอมพาชิล กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
อันนี้คือแสงถ้าสมมติว่าแบบว่าเราจะไปเชียงใหม่แล้วคนอื่นเขาไม่ได้ไปเชียงใหม่ทำไง
เรามีกัปตันเชษฐา นักบินผู้ช่วยสุภกิจเป็นผู้ควบคุมการบิน และกับผมสิทธิชัยเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับในเที่ยวบินนี้ โดยเราจะใช้เวลาในการเดินทาง หนึ่งชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีครับ
ไปรอข้างใน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นครอยู่ที่เชียงใหม่
เย้ เพิ่งถึงเลย อ่ะพอเรามามาถึงสนามบินแล้วแม่ก็ได้เช่ารถเช่าไว้นะคะ เป็นรถวีออสนะ แล้วก็ให้พ่อโจ้ขับ อ่ะ ไปตะลุยเชียงใหม่กัน
ไป
ไปกันเลย
ไป
สวนส้มเปาเปาเขาบอกว่าให้เดินลงไปประมาณห้าสิบเมตรเลี้ยวขวากำลังมีส้มให้เก็บอยู่ โอเคไปเก็บกัน นี่เลย
หอมกินดอกส้มจัง
ระวังตกนะลูก
เออ ดอกกลิ่นเหมือนดอกมะลิเลย
แม่ได้สองลูกแล้วค่ะ ไหนคะ โอ้โห
ช็อตที่หอมเดินนี่
ได้เยอะแล้ว นี่พ่อโจ้ แม่ได้ลูกหนึ่งเดี๋ยวจะชิมให้ดูก็หอมมาชิมกับคุณแม่เร็ว
ชิมดูได้หวานไหม
ชิมกับแม่
หนูเป็นคนที่ชอบกินส้มมาก
ดูแม่จะกินให้ดู
มาลองดูดิผมว่าหิวน้ำเรื่องของเรื่องอะ
อืม อืม หวาน
ไม่สวยเท่าไหร่
อมเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
หวานไหม หอม ชิมบ้างดีกว่า
แม่ให้ค่ะอร่อย
ดู
เอาเก็บเลยค่ะลูก
กินให้คุ้มห้าสิบเก้าบาทห้าสิบบาทแต่ก็หอมเข้าฟรี ได้กี่ลูกแล้วหอม
ได้สี่ลูก
ทำไมได้น้อยจังอะลูก
อืม เหมือนจะเหี่ยวไปหน่อยเลย
อุ้ยมันเหี่ยวแค่ลูกแต่ว่ารสชาติมันเหมือนเดิม
รสชาติยังดีอยู่
อืม
ได้หมดได้หมด นะ
โอ้สวย
สวยสวยสวยเนี่ยบนหัวหนูเก็บได้เลย
โอ้ต้นนี้สดมากเลย
นี่หอมลูกนี้ก็สวย ได้ไหม
โอเคได้แล้ว
ระวังไม้นะลูก
สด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 
ดกจะดกไปไหนเนี่ยโอ้โหดูดิ
ดกมาก
ข้างล่างเต็มเลยหอมลูกนี้โบเล่เลยหอม นี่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 ลูกนี้นี่เห็นไหม
อุ้ย สวยอยู่นะ
อ่าเด็ดเลยลูกเอาลูกเดียวนะ
ค่ะ
พอมาอยู่ใกล้ๆไม่อยากจะกินนะ
เอองั้นแหละ
คนเราก็ แต่พอ
โอ้โหมีบันไดด้วยหอมหนูปีนไม่ถึงมันนี่หอม ปีนบันได เดี๋ยวพอปีนขึ้นไปต้นนี้ดกสุดเลย
อุ้ยต้นนี้มันสูงเป็นบันไดเพื่อไปเก็บใช่ไหม
นี่ ใช่
เพราะมันสูง
ปีนบันไดได้ อันนี้ถึงนี้สุดส่วนแล้วตรงนี้
พ่อหนูขอปีนมั่ง
ได้
ต้นเนี้ยสด มันไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่
ฝากถือหน่อย
เออ
ข้างล่าง
พูดหนักเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ย
ขึ้นไปขึ้นไปเลยลูกไม่เป็นไร
หนูกลัว
ขึ้นไปเลยยืนแค่นี้เองกลัวทำไม
เงี้ยว
มันไม่น่ากลัวลองขึ้นไปยืนเลย อ่าขึ้นไปยืน มันไม่ตกแข็งแรงอ่ะยืนขึ้นอ่ะอ่าเห็นนะยืนยืนตรงตรง อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะแข่งกินส้มกันมาหนึ่งลูก
หนูแกะ
ใครจะกินไวกว่ากัน
แกะไม่เป็นอะ
อ่ะเริ่มเลยไหม
อ่าแกะแกะเร็วๆแกะให้เสร็จน้องไอเสร็จแล้วรอแป๊บนึง
นี่
อ่าหอมเสร็จยัง
นี่ครับ
ส้มถอดเสื้อ
เดี๋ยวรอ
แต่มันก็น่ากินดีนะ
อืม
พร้อมหรือยัง
ข้าวหอม
อ้าวแกะ
โอ้หนูก็เลือกแบบเหมือนเหมือนเจ้าของแล้ว
อืม
หอมจะแข่งไหมเนี่ย
ลูกน้อย
ลูกน้อยๆคน
ทำยังไงก็ได้ใครจะกินใครจะกินหมดก่อนเนี่ยลูกเนี้ยคือกินเสร็จเราต้องอ้าปากให้ดูนะว่าหมดจริง
ไม่ไม่ ไม่จำกัดวิธีกินใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่อ่ะถ้าพร้อมนะอ่ะนับนะหนึ่งสองสามเริ่ม
Run.
<laughs> เราเอาคำเดียวเลย
ๆหอม
เอาเร็วๆหอมเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 ของเราลูกเล็กกว่าเอาเร็วๆใส่หมดเลยใส่หมดเลยใส่หมดเลย <laughs> เอาหมดยัง
อืม
ทั้งหมดแล้วอ้าปาก แม่แอน
เม็ดเยอะเม็ดเยอะ
แม่แอนช้าแม่แอนช้าสุดเลยอ่ะ น้องออยจะหมดแล้วข้าวหอมเร็วๆลูก <laughs> นั่งลงนั่งลง
อ่ะ
น้องออยหมดแล้ว หอมหอม
ครับ <laughs> แล้วดูท่านั่งกิน
อืม
ไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหม
อ่ะอย่างน้อยก็ชนะแม่แอนอ่ะ
อืม
เออ
อ่ะต่อให้เขาอ่ะสองลูกเราอ่ะ ต่อให้อ่ะอืม
วันนี้วิตามินซีเต็ม
เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่น เราสี่คนพ่อด้วยนี่แหละ ให้เวลาห้านาทีมาเจอกันตรงนี้นะใครจะเก็บส้มได้ลูกใหญ่กว่ากันมาแข่งกันว่าใครจะ
ถ้าชนะได้อะไรคะ
ได้ลูกใหญ่กว่ากัน ใครชนะ เอางี้คนแพ้เลี้ยงกาแฟพ่อกับแม่แอนกับน้าออยเนี่ยใครแพ้เลี้ยงกาแฟ
กาแฟ
คนละแก้วใช่เออ
ให้เวลากี่นาทีคะ
ห้านาทีเรามาเจอกันตรงนี้
โอ้ ยสิบห้านาที
อ่าเริ่มเริ่ม
แค่ลูกเดียวนะ
โอเค
ลูกเดียวลูกที่ใหญ่ที่สุดโอเค
ใหญ่ที่สุด ไป
ไปจะบอกว่าเจอแล้ว เจอแล้วถึงกล้าเล่นไง มั่นใจว่าลูกนี้ใหญ่สุด สามารถหยิบหยิบมาได้หลายหลายลูกนะแต่ว่าเอาลูกเดียวที่แบบคิดว่าแบบมั่นใจว่าใหญ่สุด ได้ยัง
ไม่เจอเลย
หอมเจอหรือยัง
ยังขนาดของพ่อโจ้อะ
ไม่บอก ไม่รู้ใครจะได้ต้นใหญ่กันไอ้ลูกใหญ่อะ สามารถเก็บได้หลายๆลูกเลยนะ แต่ให้เลือกลูกมาลูกเดียวแล้วก็เราก็ต้องซ่อนไว้อย่าให้เขาเห็นไง เราต้อง
น้าอ้อยหาย
น้อยไปหาอยู่ น้อยซุ่มน้อยซุ่ม
เพราะว่า
น้อยซุ่ม
แต่ละลูกอ่ะ มันเท่าๆกันหมดเลย ก็หาลูกแบบ แปลกๆอ่ะ
หนึ่งนาทีหมดเวลา หนึ่งนาทีหมดเวลาไปเจอกันที่เดิม เจอกันที่เดิม เร็วเร็วเร็ว สามสิบวิมาเร็วเร็วกลับมา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า อ่ามามาถึงแล้วโอเค อ่า
โทษไม่ดีเต็มเอวเลย
อ้าว ให้ทุกคนเลือกมั่นใจว่าเรื่องของตัวเองใหญ่สุดนะ
เอายัง
พร้อมยังเดี๋ยวดูก่อน คือครั้งเดียวเลยนะครั้งเดียวจบเลยนะต้องเอาลูกเดียวเลยคิดว่าตัวเองมั่นใจลูกเดียวจบเลย
โอเค มา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เอายัง
ไม่ว่า
ผมขาด
เหี่ยวพอๆกันเลย
ผมชนะขาดผมบอกไว้เลย
ลูกไม่ใช่ลูกเหี่ยวนะลูกเหี่ยวที่บวมๆนะ อ่ะ ขอดูของของพ่อก่อนแล้วกันทีละคนของพ่อของพ่อก่อนแล้วกันนี่ของพ่อ้
โอ
โอ้
เอาของใครต่อ
แพ้แม่แล้วพ่อแพ้แม่แล้ว
เหรอ
นี่ นี่เป็นไงเล่า
อ่ะหอมหอม
เฮ้ยเรา
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
อ่ะแม่ ฮึบ <laughs> ใหญ่สุด
ไหนดูดิดูดิ สูสีว่ะ แต่พ่อน่าจะเล็กสุดป่ะ
แม่กับน้าออยใหญ่
พ่อกับข้าวหอมน่าจะสูสีกัน
คืออันนี้ตกรอบไปแล้ว
วัดน้าออยกับแม่ว่ะ ของน้าออยมันลูกมัน
แน่นกว่านะ
เน่าหมด
ก็ก็ขอให้เป็นซุ่มอ่ะ
เน่าปะเนี่ย อืมใช่
สูสีเนาะ
คือน่าจะเท่าเท่ากันไหม
อ่ะ
อ่าอ่า
แต่น้าออยหนักกว่าอ่ะ
อ่ะ แกะดูเลยเน่าไม่เน่าเอา
ให้แม่ออยชนะแม่ได้ที่
อ่า
อ่าไม่เน่านะฮะ
สองใครเล็กสุดเมื่อกี้พ่อโจ้
พอเลี้ยงกันนะอ่ะ
พ่อโจ้เลี้ยงเย้
เนี่ยไม่เน่านะครับดูนะครับนี่นี่เห็นไหม
อืมทีนี้ต้องกินลูกตัวเองที่เก็บมาอืม
อ้าว งานมา
ไปไหน โอ้โห อ๋อนี่ที่อ๋อตรงที่บอกว่าแม่บอกว่าจองแล้วมันไม่ได้อะนะ มีที่พักอยู่หน้า อยู่ในสวนเลยเออ
ตอนยังไม่มีแดดอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็เย็นสบายเนี่ยลมเย็นมากเลยอะ นี่มันประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วนะ
แต่ก็อากาศดี
สิบโมงสิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งอากาศโอเคอยู่เลยเนี่ย
อากาศมันสดชื่นนี่เนาะ
อืม
หอมหายใจให้ลึกๆ
แล้วเวิร์กนี้ไม่ได้มีสวนเดียวนะสามสี่สวน
หอมดอกส้ม
มองไปข้างหน้าเห็นไหมนู่นเห็นปะ ที่เห็นสีเหลืองๆสีส้มเออ
ส้มหมดเลย คือส้มหมดเลย
สวนส้มหมดเลย ม่อนแจ่มม่อนแจ่มข้างบนนี้ปะ
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ม่อนแจ่มโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปม่อนแจ่มกันต่อ ปะไปดีกว่าปะ
ก็หอมกล้ากล้าไหมไปเล่นเนี่ยนั่นกันภูมิล่ามง
ไปดิเล่นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็หอมจะเล่นนะมันเป็นไอ้นี่ป่ะไอ้ที่ขับ
แจ็คปะโบเล่นอ่ะ
อ๋อขับรถลง
ใช่
อุ้ยมันจะน่ากลัวไหมเนี่ย
ไม่น่ากลัวเลย
มันคนเดียวดิมันต้องมีคนนั่งด้วยเปล่า
มันมีสี่คนเลย
ไม่
แบบสี่คนน่ะ
อ๋อนั่งสี่คนได้เลยเหรอเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวบอกให้ผมเป็นคนบังคับเอง
โอเคโอเค อ๋อตรงนี้มีพ็อปให้ถ่ายรูปด้วย มันเหมือนเป็นแบบ
หนูมาบ่อยหนูรู้แล้ว
นี่เขามานั่งถ่ายแล้วเนี่ย
อืม อุ้ยสไลเดอร์ดีไหมตรงเนี้ย เล่นสไลเดอร์ดีไหม
โอ้ยส้มสไลด์เลย
<laughs> มีส้มนั่งเล่นสไลเดอร์
เล่นสไลด์ส้มกันไหม
อืมโอเค โอเคคลิปนี้เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวคลิปนี้ลากันนะครับหอมลาเพื่อนๆหน่อยเร็ว
คือสวนส้มอยู่ที่ม่อนแจ่มเนื้อข้าวหอมไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะได้มาที่นี่ส้มดอกมากอร่อยมากด้วย
ใช่
แล้วก็คือดอกมันหอมมาก
เออดอกมันหอมนะเนี่ยเนี่ยดอกหอมมากเลยนะเป็นดอกนี้ให้ดูก่อน คือเสียดายนะเรามามันช่วงไปปลายเดือนกุมภา
ใช่
มันมีส้มอยู่แต่ว่าส้มมันก็ ลูกมันเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังรสชาติโอเคอยู่
อร่อย
อร่อยค่าเข้าเดี๋ยวย้ำอีกทีผู้ใหญ่
ร้อย
คนละห้าสิบบาท ส่วนเด็กฟรี กินกินไม่อั้นค่ะ โอเค
อืม กินในสวนได้ด้วย
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยว กินในสวนนี่แหละกินไม่อั้น
เขาจะมีถังขยะตามจุดให้เราแบบทิ้งเปลือกส้ม
นี่ไง แล้วก็กิน
แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ
โอเค
ชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะ ๆ นะคะ ว่าชอบสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ป้าป้าเร็วกลับแล้ว ได้กี่ลูกแล้วหอม
ได้สี่ลูก
ทำไมได้น้อยจังเลยลูก เดี๋ยวข้างล่างเราเปิดแบ็คก็ได้มั้ง แต่ก่อนไปเก็บส้มมาข้างในตรงนี้มันจะมีสตรอเบอรี่ ตรงนี้เข้าฟรีนะ ค่าเขาอุ้ยหอมมาดูต้นสตรอเบอรี่ตรงนี้ โอ้โหถ้าเก็บขีดละยี่สิบบาทเก็บได้เดี๋ยวตอนออกมาค่อยเก็บโลละสองร้อยก็ถือว่าถูกมากนะเพราะเราไปโลละหกร้อยกัน ตอนนี้ไม่เสียตังค์
สวยมาก
โอเคป่ะป่ะป่ะ